ขอนอบน้อม ในพระอานิสงส์ บุญกุศล ที่เรียกว่าความดี ที่พระเดชพระคุณเจ้า และบรรดา พุทธบริษัทหญิงชาย ได้กระทำแล้วซึ่งความดี เรียกว่าบุญ เกิดขึ้น ที่ประกอบด้วยศรัทธา คือความเชื่อ ในเรื่องของความดี ความดีเป็นเหตุ เป็นปัจจัย เป็นประโยชน์ ให้เข้าถึงความรู้พร้อม ในพระสัจธรรม ดีในศีล ดีในสมาธิ ดีในปัญญา ศีลดีแบบไหน สมาธิดีแบบไหน ปัญญา ดีแบบไหน ถ้าเรายังไม่เข้าใจคำว่าศีล ไม่เข้าใจคำว่าสมาธิ ไม่เข้าใจคำว่าปัญญา เราก็จะไม่รู้ว่า สามประการนี้ ดีแบบไหน ถ้าเรารู้ เราเข้าใจ ว่าศีละ ที่เรียกว่าศีล แปลว่าข้อยกเว้น สิ่งที่ไม่ควรทำ ศีลคือการสำรวม กาย วาจา แล้วก็ใจ ให้เป็นปกติ เรียกว่าศีล ความดีของศีล อยู่ที่การประพฤติ อยู่ที่การปฏิบัติ อยู่ที่การรักษา ถ้าศีลจะดีได้นั้น ต้องอาศัยกำลังใจ ที่มีศรัทธาเชื่อมั่น ในความดี ว่าเราลองประพฤติ เราลองปฏิบัติ ในศีลห้า เป็นเบื้องต้น เราไม่เบียดเบียน เราไม่รักของใคร เราไม่ประพฤติประพฤติผิด ในลูกเมีย ของคนอื่น เราไม่พูดโกหก หลอกลวงพูดเท็จพูดเพ้อเจ้อ พูดคำหยาบ เราไม่ดื่มของมึนเมา อันจะเป็นข้าศึก แก่ความประพฤติ ความปฏิบัติ ในพรหมจรรย์ นี่คือความดี ของศีล ถ้าเราถึง เข้าถึง ปฏิบัติถึง รักษาถึง ความดี ของศีลแล้ว ศีลทำให้เราสูง ศีลทำให้เรารวย ศีลทำให้เราส่ง ศีล ทำให้เราสวย คำว่าศีลทำให้เราสูงนั้น อุปมาอุปไมย อย่างพระเดชพระคุณท่าน มีศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด จากลูกตาสีตาสา พอบวชเข้ามามีศีลแล้ว โดยกำหนดนับ ว่ามีศีลสองร้อย ยี่สิบเจ็ดข้อ แม้เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ก็ยังต้องไหว้ ด้วยอำนาจ ของศีล สองร้อย ยี่สิบเจ็ดข้อ ถ้าเราเป็นฆราวาส เป็นสามัญ หงเหมมาราชเจ้าฟ้าเจ้ากษัตริย์ ย่อมไม่ไหว้พวกเราอย่างแน่นอน แต่นี่เป็นเพราะว่าเรามีศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด เจ้าฟ้า พระมหากษัตริย์ คนเฒ่าคนแก่สูงอายุ พ่อแม่พี่น้อง ก็ยังต้องไหว้มีศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด นี่คือศีลทำให้สูง อุปมาอุปมาอุปมาอุปไมย ให้ฟังเข้าข่าว พอเข้าใจ ศีล ทำให้สวย เมื่อท่านทั้งหลายมีศีล ปฏิบัติ ในศีลวัตร วัดแปลว่าข้อปฏิบัติ เราก็จะมีการสำรวม เป็นผู้พึงระวัง ในกาย ในวาจา ในใจ เราเดิน ด้วยสติ ด้วยอำนาจของศีล ด้วยในสมณรูป ก็จะทำให้เราดูสง่างาม มีราศี เพราะอำนาจของศีล ไอ้คำว่าที่สวยนั้น สวยด้วยสมณรูป สวยด้วยอาการอากัปกิริยาต่างๆ สวยด้วยความดีพร้อม นั่นคือศีลทำให้สวย ศีล ทำให้รวย ผู้ประพฤติศีลนั้น ย่อมไม่ไปข้องแวะ กับอบายมุข เป็นแน่แท้ เงินตาทั้งหลายที่เราหามาได้ แทนที่จะสูญเสีย ไปกับอบายมุข ทั้งหลาย เราก็สามารถเก็บ เอาไว้ใช้จ่ายใช้สอย ตามอัตภาพ เพราะกำลัง ความดี ของศีล ก็อุปมาอุปไมย ให้ท่านทั้งหลาย ได้ฟังพอเข้าใจ สมาธิ คือความตั้งใจมั่น ความตั้งใจมั่น มั่นแบบไหน อย่างเมื่อเช้าก็สอนแบบนี้ ว่าให้กำหนดดูลมเข้า กำหนดดูลมออก โดยให้มีความรู้ว่านี่ลมเข้าแล้วที่จมูก ถึงท้องท้องออกมาจมูก มีความรู้ตรงนี้ แล้วก็ใช้ตัวสติ จับอยู่ที่ลมเข้า ลมออก ไม่สนใจอาการทางกาย จนตัวสติตั้งมั่น ในกองลม ที่มันเข้า ที่มันออก โดยธรรมชาติ เมื่อหายใจเข้าพุทออกโธ คนส่วนมาก ชอบไปเก่ง ไปจับลมเข้าลมออก ไม่ได้ใช้ตัวสติ ตามดูลม ที่มันวิ่งเข้า วิ่งออกโดยธรรมชาติ คนเราส่วนมาก ไปฝืนธรรมชาติ ไม่ได้ตามรู้ ในตัวลมเข้า ไม่ได้ตามรู้ ในตัวลมออก แต่ไปบังคับ ตัวลม ให้เข้ายาวออกยาว เข้าสั้น ออกสั้น นั่นไม่ใช่สมาธิ แต่เป็นการเกณฑ์ การกำหนด จนเกินเหตุ ที่เรียกว่าเพียร จนเกินเหตุ ถ้าสมาธิเราตั้งมั่น เราพิจารณาเมื่อรู้ลมเข้าเราก็รู้ ลมออกเราก็รู้ โดยเราจะไม่ใช้วิธีบังคับ ในการกำหนดลมเข้า ในการกำหนดลมออก ความดีของสมาธินั้นคือการตั้งใจมั่น มีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว ไม่สนใจอาการทางกาย มีความรู้ทางใจ มีสติเป็นตัวกำหนด รู้ลมเข้า รู้ลมออก เวทนาเกิดขึ้น ก็สักแต่ว่าเวทนา รู้อยู่ในเวทนา แล้วก็ดับ ในเวทนาคืออาการเจ็บ ที่มันเกิดขึ้น กับกายของเรา นั่นคือสมาธิที่ดี ต่อไปปัญญา ที่ดี ปัญญาที่ดีนั่น มันมีอยู่สองปัญญา ปัญญาแห่งมิจฉาทิฏฐิ คือเห็นผิด เป็นถูก เห็นถูกเป็นผิด กับสัมมาทิฏฐิปัญญา คือมีความเห็นถูกต้อง ตามหลัก ของกฎพระไตรลักษณ์ ชื่อว่าชีวิต สัตว์โลกทั้งหลาย จะเป็นมนุษย์ หญิงชาย หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นต้นหมากรากไม้ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ย่อมเป็นของไม่เที่ยง ย่อมเป็นทุกข์ ย่อมเป็นของไม่ใช่ตัวตน ถ้ามีปัญญาพิจารณาว่าไหนเล่า ที่ว่าไม่เที่ยง ไหนเล่า ที่ว่าไม่ใช่ตัวตน ไหนเล่าที่ว่าเป็นทุกข์ อย่างเรานั่งปฏิบัติกันอยู่ขณะนี้ เกิดเวทนาเกิดขึ้น นั่นก็คือว่าทุกข์ เกิดขึ้นกับกายของเราแล้ว เมื่อทุกข์เกิดขึ้นกับกาย ใจเราไม่มีปัญญา ก็เลยเจ็บ เลยทุกข์ ตามสังขารร่างกาย แต่ถ้าเป็นผู้ มีปัญญา เราก็จะรู้ว่า กายนี้ที่เกิดขึ้น ที่ทุกข์อยู่ ขณะนี้ เพราะกายนี้เป็นของธรรมดา ที่ต้องมีทุกข์ มีความไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนของเรา เราไม่สามารถ ที่จะไปบังคับกายนี้ ให้หายจากเวทนาตรงนั้นได้ แต่ถ้ามีปัญญาโดยชอบแล้ว มีสมาธิโดยตั้งมั่นแล้ว เราก็จะเห็น ในสัจธรรม คือธรรมะ โดยธรรมชาติ โดยความจริง ว่าจิตของเรานี่มันซอกแซก วุ่นวาย จิตใจของเรานั้นมันชอบเศร้าสร้อย เหงาหงอย ไม่ได้อารมณ์ที่พึงปรารถนา ก็เป็นทุกข์ นี่แหละเรามีปัญญาเราจะรู้ว่าการเกิด เป็นทุกข์อย่างยิ่ง ทุกข์เพราะมีลูก มีมหาจับพูดใหญ่ คือร่างกาย จึงทำให้เราทุกข์ เราเมื่อรู้ว่าทุกข์แล้ว มีปัญญาเห็นชอบ แล้วก็มีความศรัทธา ความศรัทธาคือความเชื่อ ว่าเราตั้งใจ ที่จะออกละ เครื่องจากภพภูมินี้ เพื่อสู่แดนนิพพาน เพื่อให้ถึงความ ดับทุกข์ สิ้นเพื่อ ไม่ให้มีกิเลส ผูกพันในจิตในใจของเรา ก็ขอให้ ลองเอาสติ ตามลมดู อย่าไปบังคับลม ก็ขอ ความสุข และขอให้พวกเธอเห็นมรรคเห็นผล ในการปฏิบัติขอโมทนาส่วนบุญกับทุกคน